สวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับวันนี้เราเดินทางมาถึงหัวข้อที่ 3 แล้วนะครับหัวข้อที่ 3 ในเรื่องเศษส่วนเนาะจากเรื่องที่แล้วนะครับในเรื่องของจำนวนคละใช่ไหมครับน้องๆอันเนี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับแล้วนะครับคำว่าเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับหมายความว่า ตัวเศษนะครับกับตัวส่วนนั้นนะหารกันลงตัวพอดีนะครับได้เป็นจำนวนนับเต็มๆออกมาหรือเรียกว่าหารลงตัวนะครับน้องๆจะไม่มีแบบว่าเหลือเศษแล้วจากเรื่องจำนวนคละน้องๆจะเห็นว่ามันเหลือเศษใช่ไหมครับพอเหลือเศษปุ๊บเราเลยต้องทำเป็นจำนวนคละแต่ในหัวข้อเนี่ยคือมันไม่เหลือเศษนะครับดังนั้นตัวเศษกับตัวส่วนนะครับจะหารกันลงตัวพอดีทีนี้เรามาดูกันว่าตัวอย่างของเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนั้นเป็นยังไงนะครับพี่หมู ยกตัวอย่างมา6ตัวนะครับที่น้องเห็นคือ4เศษ4ส่วน2ใช่ไหมครับอันนี้อ่านว่าเศษ4ส่วน2เศษ5ส่วน5เศษ27ส่วน3อันนี้เศษ6ส่วน3เศษ12ส่วน4และเศษ20ส่วน10เห็นไหมครับ <coughs> น้องๆจะสังเกตเห็นว่า6ตัวนี้นะครับ6ตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นเศษเกินใช่ไหมครับเป็นเศษเกินนะไม่ได้เป็นเศษส่วนแท้ใช่ไหมครับ เงื่อนไขของเศษเกินคืออะไรครับน้องจำได้ไหมครับพี่หมูทวนให้เงื่อนไขของเศษเกินคือตัวเศษมากกว่าเท่ากับตัวส่วนใช่ไหมครับตัวเศษคือตรงนี้นะครับมากกว่าเท่ากับตัวส่วนนะครับน้องจะเห็นว่า6ตัวนี้ มากสุด คือเท่าไหร่ครับมากสุดก็คือเท่ากับตัวส่วนนะอย่าง5ส่วน5เนี่ยเห็นไหมครับหลังจากนั้นก็คือตัวนี้มากกว่า2ตัวนี้มากกว่า3ตัวนี้มากกว่า3ตัวนี้12มากกว่า4แล้วก็20มากกว่า10ใช่ไหมครับทั้ง6ตัวนี้เป็นเศษเกินหมดเลยนะครับแต่เป็นเศษเกินที่หารลงตัวที่พี่หมูบอกเพราะหารลงตัวมันเลยเท่ากับจำนวนนับนั่นเอง เรามาดูกัน เศษ4ส่วน2เท่ากับ2ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับ2 1ใช่ไหมครับ2 2 4เห็นไหมครับคำตอบเลยได้2โอเคไหม5ส่วน5เท่ากับ1เพราะว่า5 1 5เห็นไหมครับตัดกันได้เนาะ แล้วก็3 27ส่วน3อะครับน้อง27ส่วน3 3 9ใช่ไหมครับ3 9 27เนี่ย3 1 3 9 27เลยได้เท่ากับ9เห็นไหมครับ6ส่วน3เนาะ3 1 3 3 2 6เลยได้เป็น2ใช่ไหมครับเป็นจำนวนนับ4 1 4 4 3 12ดังนั้นคำตอบก็คือ3เนาะ10 1 10 10 2 20นะครับน้องๆจะสังเกตเห็นว่าคำตอบที่ได้นะลงตัวพอดีเลยเป็นจำนวนนับเห็นไหมครับ ถ้าน้องๆสังเกตให้ดีนะครับ มันก็คือเศษเกินที่หารลงตัวนั่นเองเลยกลายมาเป็นหัวข้อนี้นะครับเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับ เราไปดูหน้าถัดไปกันบ้าง ทีนี้หน้าถัดไปนะครับพี่หมูอยากให้น้องๆเข้าใจนะเราก็เลยพิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับ1นะครับโดยเอารูปภาพเข้ามานะครับเพื่อให้น้องๆเห็นภาพนั่นเองว่าจริงๆแล้วทำไม มันถึงเท่ากับ1เห็นไหมครับมันมีรูปภาพประกอบ น้องๆจะเห็นว่า3รูปนี้นะครับ3รูปนี้คือวงกลม1วงเห็นไหมครับแต่ถูกแบ่งส่วนไม่เท่ากันเห็นไหมครับแบ่งส่วนไม่เท่ากันนะ รูปแรกแบ่งกี่ส่วนครับน้อง รูปแรกแบ่ง2ส่วนใช่ไหมครับรูป2แบ่ง3ส่วนและรูปที่3แบ่ง4ส่วนใช่ไหมครับทีนี้พี่หมูถามก่อนว่าส่วนที่แลเงาน้องๆเห็นไหมครับว่าเขาแลเงา2ส่วนเหมือนกันเห็นไหมครับ ดังนั้นเศษที่เขาแลเงาก็คือ2แล้วก็ รูปที่3รูปที่2นะครับน้องๆก็ได้เห็นว่าเขาแลเงาไป3เศษเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย3เศษเหมือนกันเนาะ เนี่ย3เศษเหมือนกันตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เลยเป็น3ส่วน3ส่วนรูปที่3ก็เหมือนกันครับเขาแลเงาทั้ง4เศษเลยนะครับ แล้วน้องเราจะเห็นว่า จากเมื่อกี้นะครับที่พี่หมูยกตัวอย่างตัวเลขขึ้นมาน้องจะเห็นว่าทำไมเมื่อเรามาดูจากรูปภาพแล้วมันถึงเท่ากับ1ก็เพราะว่าตัวส่วนที่แลเงานะครับเราแลเงาทั้งหมดเลยเท่ากับตัวส่วนเลยไม่ว่าเราจะแบ่งกี่ส่วน2ส่วน3ส่วนหรือ4ส่วนถ้าเราแลเงา เท่ากับตัวส่วนนะครับมันก็จะคือรูปวงกลม1วงนั่นเองในที่นี้ใช่ไหมครับ ดังนั้น2ส่วน2ก็เท่ากับ1 3ส่วน3ก็เท่ากับ1วงกลม4ส่วน4ก็เท่ากับ1วงกลมเหมือนกันโอเคไหมครับดังนั้นจะได้ว่า ไม่ว่า2ส่วน2หรือ3ส่วน 3 หรือ 4 ส่วน 4 นั้นเท่ากันหมดเลยนะครับ2ส่วน2ก็เท่ากับ3ส่วน3ก็เท่ากับ4ส่วน4และเท่ากับ1นั่นเองโอเคนะครับ อันนี้คือพิจารณาที่เศษส่วนเท่ากับ1นะครับเราไปดูหน้าถัดไปกันบ้างนะครับ พิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับ2บ้างนะครับเท่ากับ2สิ่งที่น้องๆสังเกตนะครับเห็นไหมครับว่าวงกลมนะเพิ่มมาเป็น2วงแล้วนะครับเพิ่มมาเป็น2วงแล้วเห็นไหมครับ แล้วมันหมายความว่าอะไรครับตัวรูปภาพเหล่านี้นะครับ จะได้ว่า อันแรกใช่ไหมครับน้องๆจะเห็นว่า ถูก ยังไงครับวงกลม2วงก็คือ2ส่วน2ใช่ไหมครับน้องๆคือวงกลมอันแรกใช่ไหม2ส่วน2คือวงกลมอันแรกใช่ไหมครับแล้วเราก็บวกอีก2ส่วน2ใช่ไหมครับซึ่งเป็นวงกลมวงที่2เพราะว่าเขาก็แรงเงาเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้น2ส่วน2วงแรกนะครับบวกกับ2ส่วน2วงที่2นะครับจึงเท่ากับ4ส่วน2โอเคไหมครับ4ส่วน2นะมาดูตัวอย่างที่2บ้างนะครับ ตัวอย่างที่2ก็จะเหมือนกับหน้าที่แล้วเลยคือวงหนึ่งคือเท่าไหร่ครับ3ส่วน3บวกกับ3ส่วน3ใช่ไหมครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ6ส่วน3นั่นเอง6ส่วน3นั่นเองแล้วก็ตัวอย่างที่3คือ4ส่วน4บวกกับ4ส่วน4เท่ากับ8ส่วน4เห็นไหมครับว่าสิ่งที่พี่หมูอยากให้สังเกตก็คือตัวนี้เริ่มเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่านะเห็นไหมครับ จากหน้าที่แล้วน้องเห็นไหมครับว่ามันคือ2คือ3คือ4ใช่ไหมครับรอบนี้เป็น4เป็น6เป็น8เห็นไหมครับว่ามันก็คือเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวนั่นเองจาก2เป็น4จาก3เป็น6และจาก4เป็น8นะครับจึงทำให้ ค่าของมันนะครับจึงเท่ากับ2ใช่ไหมครับ ค่าของมันจึงเท่ากับ2นั่นเองนะครับน้อง หรือถ้าเราใช้วิธีทางคณิตศาสตร์ก็คือ2 1 2 2เห็นไหมครับเป็น4 3 1 3 2เป็น6 4 1 4 2เป็น8 จะได้ว่าสรุปนะครับ4ส่วน2หรือ6ส่วน3หรือ8ส่วน4นะครับมีค่าเท่ากับ2หมดเลยนะครับอันนี้เราพิจารณาที่ เศษส่วนที่เท่ากับ2เนาะ น้องๆก็จะพอเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าพี่หมูให้น้องๆพิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับ3จะเป็นยังไงครับเศษส่วนที่เท่ากับ3มันก็คือ2ส่วน2บวก2ส่วน2แล้วก็จะต้องบวกอีก2ส่วน2ใช่ไหมครับเราไปดูหน้าถัดไปกัน เห็นไหมครับ รอบนี้พิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับ3นะครับน้องๆก็จะเห็นวงกลมเนี่ย3วงนั่นเองนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือก็เป็นการบวกเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองครับน้อง ใช่ไหม2ส่วน2บวก2ส่วน2บวกวงที่3ก็2ส่วน2นะครับเท่ากับ6ส่วน2ใช่ไหมเพราะว่า2 1 2 3นะครับคำตอบก็เลยเป็น3นั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวอย่างที่2ก็ย่อมเหมือนกันใช่ไหมครับ3ส่วน3บวกกับ3ส่วน3ซึ่งเป็นวงกลมวงที่2และบวก3ส่วน3ซึ่งเป็นวงกลมวงที่3นะครับเท่ากับ9ส่วน3ซึ่งเท่ากับ3ใช่ไหมครับเพราะว่าตัด1 3 3 9ตัวอย่างที่3 4ส่วน4บวก4ส่วน4บวก4ส่วน4เท่ากับ12ส่วน4ใช่ไหมครับ4 3 12เนาะ4 1 4 4 3 12เห็นไหมครับ ดังนั้นก็จะสรุปได้ว่าไม่ว่าเป็น6ส่วน2หรือ9ส่วน3หรือ12ส่วน4ก็มีค่าเท่ากับ3นะครับมันมีค่าเท่ากันนะไม่ว่าตัวเศษส่วนจะเป็นอันนี้อันนี้หรืออันนี้นะครับค่าของมันคือ3เท่ากันหมดเลยนะครับเพราะว่ามีวงกลม3วงเนาะเท่ากันหมดนะครับอันนี้คือ วิธีพิจารณานะครับให้น้องๆเข้าใจ ถ้าพิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับ4ก็เหมือนกันครับแค่น้องๆบวกเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการหาค่าออกมาน้องๆก็จะได้เท่ากับ4โอเคไหมครับแต่ว่าพี่หมูยกตัวอย่างให้แค่นี้ก็พอนะครับเพราะที่เหลือน้องๆน่าจะทำได้แล้วถูกต้องไหม เดี๋ยวหน้าถัดไปเราจะมาขึ้นแบบฝึกหัดกันนะครับเดี๋ยวพี่หมูให้น้องๆพักเบรกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันที่ช่วงหน้ากันสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าม.1 เรามีคอร์สสรุปเนื้อหาประถมปลายติวเนื้อหาป. 4 ถึง 6 แบบกระชับเข้มข้นครบทั้ง 5 วิชาที่ออกสอบภายใน 100 ชั่วโมงและคอร์สตะลุยโจทย์เข้าม.1 โรงเรียนดังที่รวบรวมข้อสอบ pre-test จากโรงเรียนชั้นนำกว่า 700 ข้อเฉลยละเอียดพร้อมวิธีทำและเทคนิควิเคราะห์โจทย์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับเรากลับมาต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ 1 นะครับแบบฝึกหัดที่ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างโอเคไหมครับเรามาดูก่อนว่า สิ่งที่สังเกตได้ก็คือให้น้องจินตนาการว่าตอนนี้เขาอยากได้วงกลม4วงอันนี้วงกลม10วงวงกลม5วงวงกลม8วงใช่ไหมครับโดยเขาข้อที่1คือเขาแบ่งส่วน6ส่วนเนาะ ใน1วงเขาแบ่ง6ส่วนนะครับพี่หมูก็มีคำถามว่าถ้า1วงแบ่ง6ส่วนแล้ว4วงจะมีทั้งหมดกี่ส่วน น้องๆเหมือนมองย้อนกลับใช่ไหมครับเหมือนให้น้องๆมองย้อนกลับนะครับถ้า1วงมี6ส่วน แล้ว4วงล่ะครับก็คือ6 4 24ส่วนนั่นเอง24เศษพี่หมูพูดผิดนะก็คือ24เศษนะครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรลองมองย้อนกลับไป6 1 6 6 4 24เห็นไหมครับดังนั้น24อันนี้ถูกต้องไหมครับ อย่างข้อ2นะครับ เหมือนกันเขาต้องการวงกลม10วงแต่ตอนนี้มีทั้งหมด60เศษใช่ไหมครับ มีทั้งหมด60เศษเราจะแบ่งส่วนของวงกลมเท่ากับเท่าไหร่ดีครับน้องๆก็คือ6ส่วนนั่นเองถ้าเราหน้าใน1วงกลมมี6ส่วนดังนั้น60เศษก็คือ10วงกลมโอเคไหมครับเห็นไหมครับเพราะว่า6 1 6 6 10นะครับเห็นไหมครับ10เท่ากันแล้วนะครับ มันก็คือถ้าน้องๆลองสังเกตนะมันคือการคูณการหารจำได้ไหมครับน้องๆลองมองย้อนนะมันคือเรื่องการคูณการหารนะ มันก็คือเรื่องการ คูณการหาร เพื่อ หา ค่าของ ตัว ไม่ทราบค่าใช่ไหมครับมันคล้ายกันนะครับเพราะว่าเศษส่วนมันก็คือเครื่องหมายหารจำได้เนาะเศษส่วนคือเครื่องหมายหารนะครับจำได้ไหมครับตอนแรกที่พี่หมูสอนเนาะในเรื่องของ เศษส่วนหัวข้อแรกเลยนะครับน้องๆลองกลับไปทวนนะ ดังนั้นพี่หมูขึ้นข้อที่3นะครับ เขาต้องการ5วงกลมนะครับโดยมีทั้งหมด45เศษแล้วจะแบ่งส่วนของวงกลมเท่ากับเท่าไหร่ครับน้อง9 5 45ใช่ไหมครับก็ต้องแม่นสูตรคูณนะครับ9 5ใช่ไหมครับ9 1 9 9 5 45ดังนั้น ใส่ส่วน9ถูกต้องใช่ไหมครับ ข้อที่4นะครับต้องการ8วงโดย1วงนะครับแบ่งเป็น12ส่วนนะดังนั้นต้องมีกี่เศษครับต้องมีกี่เศษ12คูณ8สิครับ สูตรคูณแม่12ใช่ไหม12 8 9 16นะครับ96 96ดังนั้น12เพื่อเป็นการเช็คว่าถูกไหม12 1 12 12 8 9 16โอเคตรงกันนะครับ ตรงกันหมดนะคำตอบ ตรงกันหมดนะครับก็จบไปแล้วแบบฝึกหัดที่1นะขึ้นแบบฝึกหัดที่2นะครับ แบบฝึกหัดที่2นะครับเขียนเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับข้อละ5จำนวนข้อละ5จำนวนนะ พี่หมูมีเทคนิคนะครับมีเทคนิคนะคือตอนนี้เราต้องรู้ก่อนว่าจำนวนนับที่เขาต้องการคือ3ใช่ไหมครับ ที่เขาต้องการคือ3ใช่ไหมให้น้องๆลองจินตนาการก่อนครับว่าน้องๆจะแบ่งกี่ส่วนก่อนโอเคไหมครับถ้าพี่หมูเลือกมา5จำนวนพี่หมูให้มี3ให้มีส่วน3นะ แล้วก็ให้มีส่วน4ให้มีส่วน5ไล่ไปเลยนะครับให้มีส่วน6และตัวสุดท้ายให้มีส่วน7นะครับ เราจะทำยังไงครับให้ตัวเศษนะให้ตัวเศษ ส่วนด้วยตัวส่วนนะครับมีค่าเท่ากับ3น้องๆก็แค่เหมือนท่องสูตรคูณใช่ไหมครับ3 3 9ใช่ไหมครับเราแบ่งส่วน3ส่วนเราอยากให้มี3วงกลมนะครับเราก็ต้องมี9เศษนะครับในอันแรกใช่ไหมเพราะว่า3 3 3 9เห็นไหมครับ พอเราทำจำนวนแรกแล้วจำนวน2ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็4 3 12โอเคไหม4 3 12 5 5 3 15ใช่ไหมครับ5 3 15แบ่ง6ส่วน6 3ก็18 7 3 ก็ 21 เห็นไหมครับอันนี้คือวิธีทำเนาะอันนี้คือวิธีทำนะ เช็คคำตอบนะเช็คคำตอบ4 1 4 4 3 12โอเค3ตรงกัน5 1 5 5 3 15 6 1 6 6 38 7 1 7 7 3 21เห็นไหมครับว่า คำตอบคือจำนวนนับที่เท่ากับ3หมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าให้น้องๆฝึกนะจินตนาการนะครับน้องๆจะใช้ส่วนเท่าไหร่ก็ได้นะครับเหมือนกำหนดขึ้นมาก่อนนะแล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะให้ตัวเศษเท่ากับเท่าไหร่โอเคไหมครับตามที่โจทย์ต้องการนะครับ มาดูกันที่ ข้อที่2นะพี่หมูให้เหมือนเดิมนะครับ รูปอันแรกก็เอาส่วน2ละกัน ส่วน3เหมือนกันเลยส่วน5บ้าง ส่วน10บ้างส่วน10บ้างแล้วก็ ส่วน100บ้าง ให้หลายๆอย่างหน่อยนะครับ ดังนั้นถ้าเราแบ่งส่วน2ส่วนใช่ไหมเราแบ่งส่วน2ส่วนเราอยากได้6อันนะครับเราควรมีกี่เศษครับก็ควรมี12เศษใช่ไหมครับ2 6 12เนาะถ้าแบ่ง3ส่วนได้6อันดังนั้นเราควรจะมี กี่เศษครับก็18ใช่ไหมครับ6 3 6 18เนาะอันนี้ก็เหมือนกันแบ่ง5ส่วน6วงได้ดังนั้นเศษคือ30ใช่ไหมครับ แบ่งส่วน10ส่วนต้องการ6วงดังนั้นเศษคือ60ใช่ไหมครับ ดังนั้นอันสุดท้าย100คูณ6ก็600แค่นั้นเองครับน้อง เช็คคำตอบ2 1 2 2 6 12 3 1 3 3 6 18 5 1 5 5 6 30 10 1 10 10 6 60และ100 100 106ก็ได้600ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อ1ข้อ2ได้แล้วข้อ3ข้อ4ก็ไม่ยากใช่ไหมครับเหมือนท่องสูตรคูณเลยนะครับเหมือนท่องสูตรคูณเลย ดังนั้นพี่หมูไม่เช็คคำตอบแล้วนะ ใช้2เหมือนเดิมส่วน2ส่วน3เอาส่วน4ส่วน5และส่วน10โอเคไหมครับน้องๆจะใช้เป็นส่วนอะไรก็ได้นะพี่หมูอยากหาคำตอบแบบไวนะแบบไวนะ ดังนั้น2 11เป็น22ใช่ไหมครับ31เป็น33 41เป็น44และ51เป็น55 10 11เป็น110ใช่ไหมครับคำตอบทุกอันมีค่าเท่ากับ11นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันใช้ส่วนอะไรดีส่วน5บ้างส่วน5ส่วน10ส่วน11ส่วนเท่าไหร่ดีครับน้องส่วน1ก็ได้นะส่วน1ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายส่วน100ส่วน100 5 7 35ใช่ไหมครับ5 7 35 17นี่70 11 7ได้77 1 7ได้7ใช่ไหมครับ107ก็เป็น700โอเคเนาะ ดังนั้น ไม่ว่า คือจุดประสงค์หลักของแบบฝึกหัดที่2นะครับน้องๆจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าเราจะเลือก9ส่วน3 12ส่วน4 15ส่วน5 18ส่วน6 21ส่วน7ทุกตัวล้วนมีค่าเท่ากับ3นะครับ อันนี้แหละคือเรื่องที่เขาต้องการอยากจะให้น้องรู้นะไม่ว่าตัวไหนนะครับก็มีค่าเท่ากับจำนวนนับข้างหน้าเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับเหมือนกันหมดเลยนะ เราไปดูแบบฝึกหัดที่3กันบ้างนะครับแบบฝึกหัดที่3เขียนจำนวนนับที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้รอบนี้ย้อนกลับกันใช่ไหมครับรอบนี้ย้อนกลับกัน จำสูตรที่หมูให้ได้ไหมครับใช้การตัดเศษส่วนได้เลยนะครับ เทคนิค4 1 4 4 9ใช่ไหมครับเหมือนห้องสูตรคูณนะเหมือนห้องสูตรคูณเลยนะครับ7 1 7 7 2 14 7 3 21เห็นไหมครับเราก็จะได้คำตอบออกมาเลยคือ3เนาะ10 1 10 10 11ใช่ไหมครับกลายเป็น110นะครับ23 1 23นะครับตอบ1 9 9 8 11ใช่ไหมครับ ได้9เนาะ2เท่าไหร่ครับ2 1 2 2 12เป็น24นะครับ ดังนั้นคือตอบ12เห็นไหมครับว่ามันก็คือเรื่องการคูณการหารนั่นเองนะครับเศษส่วนนะแต่เรื่องเรียงง่ายตรงที่ว่าอะไรครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับใช่ไหมครับพอเท่ากับจำนวนนับดังนั้นมันจึงหารลงตัวสังเกตว่าพอหารลงตัวไม่ว่าน้องท่องสูตรคูณนะครับน้องก็เอาสูตรคูณมาใช้ได้เลยเพราะว่ามันลงตัวแน่นอนใช่ไหมครับ สูตรคูณได้ใช้เยอะมากเลยนะครับในเรื่องนี้นะ อ่ะเดี๋ยวหัวข้อถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวหัวข้อหน้าเรามาขึ้นหัวข้อใหม่กันนะครับ ก็วันนี้นะฮะจบไปแล้วนะครับ ในเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับ แล้วมาเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆ แบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม.1 สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย